ไปแล้วครับไปแล้ว นี่ครับมีร่มกลางให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
พี่บูม
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับอยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราอีกเช่นเคยนะครับ บ่ายๆวันนี้ครับอากาศร้อนครับก็พาท่านผู้ชมมาเที่ยวปางช้างน่านปางช้างนะครับอยู่ที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเที่ยวด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิด -19 นักท่องเที่ยวก็ ไม่เยอะนะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อเดินมาถึงนะครับก็จะเจอป้าย น่านปางช้างแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้างซ้ายมือก็จะเป็น ห้องน้ำนะครับสำหรับที่จอดรถข้างหน้านะครับ ก็จะกว้างขวางเลยครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมก็สามารถเดินทางมาท่องเที่ยวได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราก็เข้าไปเที่ยวด้วยกันนะครับ ก็เป็นปางช้าง ของ อำเภอเวียงสานะครับชื่อว่าน่านปางช้างนะครับ เข้าไปข้างในด้วยกันเลยนะครับ เมื่อกี้เข้าไปทีแล้วครับ ก็จะเก็บค่าบริการผู้ใหญ่ก็50 บาทนะครับ แล้วรับตะกร้า อาหารให้น้องช้างนะครับ
ทองครับจับครับทองจับ
<laughs> ดูครับดูนักท่องเที่ยวก็กำลังจะถ่ายรูปกันอยู่นะครับ
เอาใหม่ทองจับ
ดูนะครับถ่ายรูปกันอยู่อ้าว <laughs> มีกี่เชือกครับ
มีอยู่6ครับ
6 เชือกครับ
ครับตอนนี้เอามาไว้ที่นี่5ครับ
อ๋อ
อยู่ในป่าเชือกหนึ่งเป็นตัวผู้ครับผม
ทำไมไว้ในป่าครับ
มันมีควานช้างดูแลไม่พอครับเขาก็เลยเอาไปไว้ในป่า
อ๋อ 50 บาทนะครับ
ครับ แล้วก็ให้ช้างมันดูแลตัวเองคือมันจะเล็มหญ้ากินหญ้ากินไข่กินอะไรของมันไปครับ
50 นะครับ นี่ครับน่านปางช้างค่าเข้า50 บาทนะครับ
ครับพร้อมตะกร้าอาหาร1 ตะกร้าครับผมครับ
ฟรีอาหารช้าง1 ตะกร้านะครับ
ครับขอบคุณครับพี่รับอาหาร 1ตะกร้าเลยครับ
ครับ นะครับเราก็มารับอาหาร1ตะกร้านะครับท่านผู้ชมครับ อ๋อมีบริการนั่งแหย่ง200 500 30 นาที10 นาที นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปให้อาหารน้องช้างนะครับ นี่ครับน้องช้างมีเอาเห็นตรงนี้มีสีเชือกครับพี่
เอาไปเดินไปทางนู้นอีกเชือกหนึ่งครับ
อ๋อไปอะไรครับไปนั่งแย่งหรือว่ายังไงครับ
อ๋อไม่ครับเดินไป เล็มหญ้าอยู่ทางด้านนู้น
นะครับเดี๋ยวผมขอเดินดูก่อนนะครับ
ครับ
นี่ครับน้องช้างก็มีอยู่สีเชือกด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับ
เอาขอบคุณยังไงน้ำทองขอบคุณยังไงขอบคุณก่อน
โอ้โห
น้ำทองขอบคุณครับ
เราต้องให้อาหารเขาละ
ชูกล้วยขึ้นแล้วก็บอกขอบคุณก่อน น้ำทองขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอ้า
ขอบคุณยังไงขอบคุณยังไง
ว นี่ครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหไม่กล้าเข้าใกล้ครับตัวโตมากครับ นี่ครับเอาให้น้องก่อนนะครับ นะครับไปเชือกนะครับเอ้าคุณหนูหรือว่าคุณอะไรไม่รู้นี่ อ่ะ โอ้โหจะเอาสองลูกเลย <laughs> นี่ครับทุกผู้ชม แม่จันดีโอเกิด 2523 แล้วนะครับ นะครับเราเดินดูบรรยากาศรอบๆกันก่อนนะครับ ตัวนี้ควานช้างก็กำลังให้และเล็มหญ้าอยู่นะครับ ก็เป็น ที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับของจังหวัดน่านนะครับอยู่ที่อำเภอเวียงสา น่านปางช้างนะครับก็มีอยู่ที่เดียวนะครับ ก็จะติดลำน้ำน่านแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ที่ท่านผู้ชมเห็นก็จะเป็น ลำน้ำน่านนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศกันนะครับ นี่ครับ นักท่องเที่ยวก็ทยอยกันมาเที่ยวนะครับท่านผู้ชมครับ นี่เอานี้มาทำอะไรครับเชือกนี้ครับ อ๋อนั่งใหญ่ไงครับ นั่งใหญ่นี้นั่งไปทางไหนครับ อ๋อนั่งเที่ยวบริเวณนี้ครับอ๋อครับ นะครับเชือกนี้ก็สำหรับนั่งใหญ่เนาะ อ๋อถ้าอีกสี่เชือกก็ให้อาหาร
นั่งได้ทุกตัวครับนั่งได้ทุกตัวแต่ ควานไม่มีครับควาน
อ๋อควานช้างมีแต่ ตรงนี้ก็ พิเศษเนาะตัวเดียว เชือกเดียวนะครับตอนนี้ครับนั่งได้กี่คนครับนี่อย่างตัวนี้ครับ สองคน
แล้วแต่สองคนสามคน
สามคน
ถ้าเด็กก็สามคนครับ
ถ้าผู้ใหญ่ก็สองคน สงสารช้างเนาะ <laughs> นะครับใครๆจะมานั่งอย่างก็ได้นะครับนี่ครับ ชื่ออะไรครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้ชื่อแม่จันดีครับ
เชือกนี้ โอ้โหโมโหไหม
ไม่ครับไม่ นิสัยดีทางดี
อ๋อจันดี โอ้เมื่อกี้ไม่ได้เอาอาหารให้เดี๋ยวเอาอาหารให้
นั่งแก่ง เดินไป
นี่ครับก็จะมีร้านกาแฟ ร้านเครื่องดื่มนะครับท่านผู้ชม นี่ครับก็มีนักท่องเที่ยว จะมานั่งแหย่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอ้โห
มันเป็นช้างแสนรู้ครับตัวนี้
เป็นพระเอกเลย
ครับ
เอาฉี่แล้วฉี่แล้ว มา ลูก โอ้โห เดี๋ยวเอาไปให้จันดีก่อนนะครับ จันดียังไม่ได้กินอะไรเลย นี่ครับกำลังขึ้นแหย่งกันอยู่นะครับ ต้องขึ้นไปข้างบนต้นไม้แบบนี้นะครับ ก็เด็กสองอ่ะเด็กหนึ่งผู้ชาย ผู้ใหญ่สองนะครับ อ่ะไม่ให้แล้วครับ อ่ะ โอ้โหน่ารักเลย อ่ะ นี่ครับน้องช้างน่ารักมากครับ นี่ครับก็มีนักท่องเที่ยวขึ้นแหย่งนะครับ ขึ้นแหย่งท่องเที่ยวนะครับ นะครับเดี๋ยวเราขอขึ้นไปข้างบน ไปดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ๋อครับเป็น
หาวหน่อยหาว
เด็กสองนะครับ เด็กสองผู้ใหญ่หนึ่งนะครับ
เออ
ทำไมไม่ให้บุ๋มนั่งตรงกลาง
ได้ละ รับอยู่
รัดรัดก่อน
จึ๊บ เยี่ยม
ไปแล้วครับไปแล้ว นี่ครับมีร่มกลางให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
พี่บูม
<laughs> ก็ คงจะเสียว <laughs> นี่ครับก็เข้าบริเวณลำน้ำน่านนะครับท่านผู้ชมครับ ข้างหน้าก็มีน่านปางช้าง นี่ครับไปแล้วครับ เดี๋ยวเราตามไปดูนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับก็เดินเลาะ ข้างๆริมบริเวณลำน้ำน่านนะครับท่านผู้ชมครับ น่านปางช้างก็อยู่ติดลำน้ำน่านนะครับ นี่ครับนักท่องเที่ยวก็ จะขี่แยงก็ได้นะครับขึ้นแยงก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นแยงไป เด็ก2ผู้ใหญ่1คนนะครับ3คนได้เลยนะครับ นะครับก็เดินเลาะไปนะครับตอนนี้อากาศร้อนนะครับท่านผู้ชมครับ อากาศร้อนจัดครับช่วงบ่ายโมงบ่ายสองนะครับช่วงนี้ครับ นี่ครับลำน้ำน่านครับท่านผู้ชม นะครับก็เห็นน้องช้าง4เชือกนะครับเมื่อกี้ เจ้าของปางบอกว่ามีด้วยกัน6เชือกนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่ตรงนี้4เชือกแล้วก็ พานั่งแยงอีก1เชือกนะครับอีกเชือกหนึ่งอยู่ที่ป่านะครับ เดี๋ยวเราไปสั่งกาแฟนะครับ ออกทางผิดหรือยัง นี่ครับก็มีจุดบริการเครื่องดื่มนะครับท่านผู้ชม
พอนี่ยังไม่เห็นเรื่องเลย
ยัง
โอเคเป็นของเจ้าพอดีเนาะ
นี่ครับผมขอเป็น ลาเต้นะครับ
ได้ค่ะ กาแฟเย็นแก้ว
ครับลาเต้เย็นนะครับ เดี๋ยวมาเอานะครับ
ได้เจ้าได้ค่ะ อันนี้น้ำลูกเหรอ
นะครับเดี๋ยวไปให้อาหารช้างต่อนะครับ นั่นมาแล้วครับโน่นครับ นั่งใหญ่มานะครับ ท่านผู้ชม
โอ้สวยมากเลยนะ สวยมากเลย
เอา ให้ พระเอกของเราก่อนโอ้โห
คุณยายมีกล้องหรือเปล่า สวยมากเลยสีเหลืองสีชมพู
อ่ะ ตัวนี้นิสัยดีมากไม่ซูซ่าอะไรเลย อ่ะ ลูก เอา ให้เชือกนี้นะครับ โอ้ย นะครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ที่พาท่านผู้ชมมาเที่ยว น่านปางช้างอยู่ที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะครับช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็ไม่เยอะนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมว่างก็มาพักผ่อนหย่อนใจกันได้นะครับ ติดลำน้ำน่าน ที่เห็นอยู่ข้างหน้านะครับท่านผู้ชมครับ จะมานั่งแหย่งก็ได้นะครับ เหมือน นักท่องเที่ยวที่ ขึ้นไปนั่งแหย่งนะครับ ค่าบริการก็ มี อัตราหลายค่าบริการนะครับ ตรงนี้ก็เป็น เด็กสองผู้ใหญ่หนึ่งนะครับ ก็มาบริการกันได้เลยนะครับมาเที่ยวกันได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับ เจอกันคลิปใหม่นะครับขอบคุณครับ
ช้างเล่นน้ำ